ค่ะนักเรียนสำหรับเขียนตามคำบอกของวันนี้นะคะ นักเรียนครูจะเขียนฟอร์มไว้รอเรียบร้อยแล้วนะคะ คำแรกนะคะคำว่าแบ่งปัน แบ่งปัน คำที่สองนะคะคำว่าฮิปโป ฮิปโป คำที่สามนะคะคำว่ายีราฟ ยีราฟ คำที่สี่นะคะคำว่าสาธารณะ สาธารณะ คำที่ห้าคำว่าจระเข้ จระเข้ คำที่หกคำว่า เกลื่อน เกลื่อน คำที่เจ็ดคำว่าคลุม คลุม คำที่แปดคำว่าเสร็จ เสร็จ คำที่เก้าคำว่า เสริม เสริม คำที่10คำว่า ท่าทาง ท่าทาง คำที่11คำว่าบ้านเมือง บ้านเมือง คำที่12คำว่า นิ่งเฉย นิ่งเฉย คำที่13คำว่า ผึ่งแดด ผึ่งแดด คำที่14คำว่า ผ้าห่ม ผ้าห่ม คำที่15คำว่าวัยรุ่น วัยรุ่น คำที่16คำว่ารักษา รักษา คำที่17คำว่า เอ็นดู เอ็นดู คำที่18คำว่า คำหยาบ คำหยาบ คำที่19คำว่าช่วยเหลือ ช่วยเหลือ คำที่20คำว่า มารยาท มารยาท เมื่อนักเรียนตรวจเขียนตามคำบอกทั้ง 20 คำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ อ่านทบทวนแล้วก็ฝึกเขียนบ่อยๆ นักเรียนจะได้จำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย